สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปทาง FC ชายใหญ่ครับ วันนี้ ทางอู่เราส่งรถให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ากาฬสินธุ์มารับรถ ฤกษ์ยามงามดีครับผม ขอให้ กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจ ทางอู่ชายใหญ่เรานะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นเครื่อง JO8C นะครับ JO8C เครื่องเป็น J5 กระบะก็ยาว3เมตร60กว้าง2เมตร15นะครับฝาข้างสูง50เซนนะครับ ตอนนี้จะเดินทางไปประจำการที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับท่อหะม่านปูนะครับ กับหม้อก๋วยเตี๋ยว 12 นิ้วครับ วนให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้ ชายต่อปังตอนะครับ หมดพอดีครับเลยยังไม่ได้ใส่บันไดข้างให้นะครับเพราะว่าลูกค้าจะไปใส่เองพร้อมกับเดี๋ยวผมจะส่ง กาบชายล่างต่อปังตอให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าถึงจะไปใส่นะครับ บังฝุ่นหน้า ลูกค้าจะไปใส่เองนะครับ แต่ผมก็จัดให้นะครับจัดให้ยกขึ้นรถให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนจิตสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่อู่ชายใหญ่นะครับเบอร์โทรก็0849295537นะครับ0849295537ครับผม สนใจรุ่นไหน มาพูดคุยสอบถามมาได้ครับสเปคเอาขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ทำพิธีตามความเชื่อนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ เด็กสองคนนะครับ เสื้อขาวกับเสื้อเหลืองนะครับ ตั้งใจทำมาหากินนะครับ
เอาหอย เอาหอย น้ำเปียกวัด
นี่ก็ได้นี่
มาบอกให้แน่
ครับ
ไปค้ำคูณเด้อ เจ้าของนั่น บอกเพิ่นให้แน่ นั่งคูณซับไปค้ำ
ไปเด้อ นางเด้อ ไปให้ค้ำคูณเด้อ ค้าขายร่ำรวยนะครับ
ขอไปหาเงินให้ร่ำๆ รวยๆ คือลูกพี่นี่ล่ะ อันไหนก็ได้ เออ บอกให้แน่
นั่นล่ะ
คล่องเลยแม่เอ้ย คล่องเลย เดี๋ยวจะ
ไป เดินทางปลอดภัยนะ ค้าขายร่ำรวยนะครับ
ก่อนได้หนังคล่องได้กระจกเลยแม่
เงินทองไหลมาเทมา ค้าขายร่ำรวยครับผม
ไปกาฬสินธุ์เด้อ บาดนี้เด้อ
ครับ ค้าขายร่ำรวยเด้อ
จ้า ไปออกก่อน ไปออกก่อน ออกไปก่อน ให้มันเดี๋ยว
ไปแล้วครับผม เดินทางปลอดภัยครับ นะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจอู่ชายใหญ่นะครับ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ